สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สอง กรกฎาคม ปี สองห้าห้าสี่ ซึ่งมันก็คือตรงกับวันเกิดของออโต้เอง ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ ส่งทั้งข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือแม้แต่ เป็น voice note นะคะ แล้วก็ผ่านทาง Facebook แล้วก็ผ่านทางข้อความต่างๆ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ ส่งคำอวยพรมาให้นะคะ ว่าสุขภาพดีบ้าง ขอให้รอบ้าง ขอให้รวย ขอให้เรียนเก่งนะคะ ก็ยังไงเนี่ย ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ สัญญาว่า จะเป็น คนดี แล้วก็ตั้งใจทำงาน แล้วก็ตั้งใจซ้อมร้องเพลงนะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็คือเพื่อทุกคนนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนเนี่ย ที่อวยพรนะคะ หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้อวยพรหรือลืมหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จงมีความสุขเหมือนกัน เหมือนกับออโต้ด้วยนะคะ
เข้าไปห้องนู้น
ก็ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ